คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้นกับตัว โตโยต้า รีโว่ 2.4G Prerunner ปี 2018 ค่ะพี่ๆ 519,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็น 4 ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ตัวโครงสร้างภายในภายนอกจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ใครมาไม่ถูกนะคะ ทักหรือโทรหาลูกหมูได้เลย เบอร์ลูกหมูสามารถ add ไลน์ขึ้นเดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะสำหรับใครอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะคะ บริษัทเปิดมานานมากกว่า 24 ปีแล้วนะคะ เชื่อถือได้นะคะ รถทุกคันของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ บอกเลยประวัติศูนย์ทุกคันเช็คได้ค่ะพี่ๆแต่สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ แต่ว่าอยากได้รถไปใช้นะคะ ดูคลิปลูกหมูประกอบการตัดสินใจในการซื้อไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราพาตัว โตโยต้า รีโว่ 2.4G นะคะ ปี 2018 เป็นตัว Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ แจ้งก่อนเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาดี 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆคันนี้นะนี่ มีไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ไฟเลี้ยวในตัวมีไฟ daytime พร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แบบนี้ตัวกระจังหน้านะคะ ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะคันนี้ได้ยางปี 2022 ด้วยนะคะ เป็นยางของโยโกฮาม่าเลยนะคะแม็กขอบ 17 เดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆตัวกระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบโครเมียมเลยนะด้ามจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ภายในค่ะพี่สะอาดพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยเลยนะคะสีดำนะคะ เข้ากับตัวรถมากมีโครเมียมคาดให้1เส้นแบบนี้นะคะ ได้เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ สปาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ก่อนปล่อยรถเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะมาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขแบบนี้เลย สวยๆนะคะคันนี้ 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างเม็ดอาร์ตกันบ้างนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบทักหาลูกหมูได้เลยนะ บอกเลยว่ารถกระบะของเพชรยนต์นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ เชื่อได้เลยนะคะ ว่าคันนี้อยู่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ มีคนจองแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบจับรีบจองกันก่อนเลยนะคะ ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ หัวน็อตต่างๆค่ะพี่ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับแบบนี้เลยนะคะ ดูข้างๆได้นะคะ ไม่มีชนข้างมาเลยนะ ไม่มีโดนชนข้างมาแน่นอนนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ เรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง นะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นั่งกว้างขวางสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ด้านหลังมีแอร์หลังให้ด้วย 2 จุด เย็นสบายค่ะพี่นั่งแบบว่าฉ่ำมากนะคะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ เบาะภายในเดี๋ยวเราเอาไปสปาให้อีกหนึ่งรอบไม่ต้องห่วงเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ เป็นกระบะยกสูงนะคะ มีแม็กไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆไฟนะคะ ทั้งสองข้างเป็นไฟเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีรอยเหลือง ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว G นะคะ คันนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พี่ๆด้านล่าง นะคะ มียางอะไหล่ให้นะคะเพลากลางเนี่ยทั้งสองฝั่งยังอยู่ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้การันตีโครงสร้างให้ประวัติศูนย์เช็คได้แน่นอนพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะเราจะให้ดูเลขตัวถัง นะคันเนี่ยตัวถังตรงนี้นะคะ สามารถไปเช็คกับหน้าเล่มได้เลยนะคะ เลขตรงกันแน่นอนนะคะ ส่วนตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของเพชรยนต์คือไม่รับรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับเครื่องนะคะ เปลี่ยนเครื่องมานะคะ กับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนนะคะ คันนี้บอกก่อนเนาะว่าได้แม็กขอบ17 ยางปี 22 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเนี่ยสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ ออปชั่นภายในกันดีกว่าเนาะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆคันนี้เลขไมล์130,000กับรถปี 2018 ถือว่าไม่เยอะเลย นะคะ ภายในนะคะ ได้จอทัชสกรีนแบบนี้เลยพี่ๆขาได้แอร์ออโต้ด้วยนะคะ เย็นฉ่ำเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แถมฝนตกด้วยนะคะ ก็ขอเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำหน่อยนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวลูกหมูเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะคะ นี่เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่ยังขับรถไม่เก่ง นะหรือไม่มั่นใจนะคะ ว่าเวลาถอยหลังรถเนี่ยจะไปโดนรถคันอื่นไหมคันนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ และมี Eco Mode Power Mode ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ อยากประหยัดน้ำมันก็ใช้ Eco Mode ได้เลยนะคะ คันนี้พวงมาลัยเป็น Multi Function ค่ะพี่ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะ หน้าจอต่างๆ แสดงให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ เรามาดูในส่วนของตัวแอร์กันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ มีที่เสียบ USB นะคะ power outlet ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ ที่ อันเนี้ยที่เสียบที่ชาร์จแบตฉุกเฉินนะคะ คันนี้ Air Auto สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ หรือเราจะกดออโต้ตรงนี้ก็ได้ มันจะปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับตัวรถเลยนะคะ FM AM ทุกอย่างบลูทูธใช้ได้หมดนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ด้านบนไฟทุกดวงนะคะ ใช้งานได้ครบคันค่ะพี่ไม่มีตรงไหนแตกไม่มีตรงไหนเสียเลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะเช็คให้อย่างละเอียดเลยนะคะ ตรงนี้มีช่องเก็บแว่นให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ทุกอย่างยังใช้งานได้ดีๆเลยนะคันนี้นะคะ 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงฝากระโปรงด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะคะคันนี้เดี๋ยวเราพามาดูออปชันตรงนี้กันสักนิดหนึ่งค่ะพี่ๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกปรับปิดแบบไฟฟ้าแล้วนะคะหมุนซ้ายขวาได้เลยนะคะ กระจกฝั่งนี้จะเป็นออโต้เนาะฝั่งคนขับนะตรงนี้จะไม่ออโต้แล้วนะคะ แต่บอกก่อนว่าเบาะของคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆปรับได้หลายทิศทางแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ปรับได้หลายทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า นะคะ ว่าหน้าห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะคะ ตัวโครงสร้างรถนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมทักหาลูกหมูได้เลยนะภายในนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่เบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาบอกเลยคันนี้โคตรคุ้มนะคะ ได้เป็นตัว 2.4G นะคะ ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน อ่ะเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ อย่างแรกให้ดูตัวเพจตัวคานกันก่อนเลยนะคะเม็ดอาร์ตยังเรียงสวยกันแบบนี้คานเดิมจากโรงงานค่ะพี่ๆนี่แผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานไม่มีรอยพ่นสีทับเลย คันนี้ด้านหน้าไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ ดูนะคะคานหน้าเดิมๆทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้รับประกันเป็นรถเกรด A การันตีโครงสร้างให้ประวัติศูนย์เช็คได้แน่นอนนะคะ ซื้อรถยนต์ทั้งทีนะคะพี่ๆเอาไปใช้เป็น 10 ปี 20 ปีนะคะ เราต้องเลือกรถที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อตัวเรานะแนะนำเลยนะคะ มาซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์นะคะ ซื้อรถยนต์ทั้งทีนะคะ ซื้อกับคนที่ดูรถเป็นซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้ ซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นบอกเลยของแถมฉ่ำมากนะคะคันนี้นะคะ ตัวโครงสร้างฝา กระโปรงนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ให้ดูเลยเรียงเส้นกันสวยแบบนี้เม็ดอาร์ตต่างๆ เรียงกันสวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกเม็ดยังอยู่ครบค่ะพี่สติกเกอร์ต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ หรือ 2,393 ซีซี 150 แรงม้านั่นเองนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ บอกก่อนในคลิปนี้นะคะ ใครที่มาซื้อรถยนต์กับลูกหมู ติดต่อซื้อรถยนต์กับลูกหมูนะคะ วันรับรถแถมฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ บวกประกันฉุกเฉินอีก 1 ปีมูลค่า 5,000 บาทไปเลยนะคะของแถมจุกๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามีที่ลูกหมูที่เดียวเท่านั้นนะคะ ของแถมแบบนี้นะ วันรับรถรับน้ำมันไปเลยเต็มถังค่ะพี่ๆใครสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ